สวัสดีค่ะนักเรียนป หก นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น ชั่วโมงของวิชางานบ้านนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นครูขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครูนะคะอาสอนสองวิชา วิชาแรกก็คือวิชาการงานนะคะการงานเนี่ยก็คือ เล่มที่นักเรียนได้รับหนังสือไปแล้วในวิชาการงานเนี่ยเราจะเรียนกันวันอังคารนะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะส่วนวิชางานบ้านเราจะเรียนวันพฤหัสก็คือวันนี้นั่นเองนะคะในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สองวิชานี้นะคะถ้าวันที่ถ้าเป็นวันที่โรงเรียนเปิดเนี่ยนักเรียนมาเรียนนะคะการงานอาชีพเนี่ยสัปดาห์หนึ่งนักเรียนจะเรียนสองชั่วโมงส่วนงานบ้านเนี่ยจะเรียนแค่หนึ่งชั่วโมง วิชาการงานอาชีพเนี่ยเป็นวิชา เป็นวิชาพื้นฐานนะคะหนึ่งในแปดกลุ่มสาระการงาน ส่วนวิชางานบ้านเนี่ยค่ะนักเรียนคะจะเป็นวิชาที่ ครูเนี่ย จะ เพิ่มนะคะเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนในเรื่องของการงานอาชีพเราก็เลยแบ่งออกมาเป็นอีกหนึ่งวิชาก็คือเรื่องของงานบ้านและงานประดิษฐ์นะคะซึ่งชื่อวิชานะคะเดี๋ยวครูเขียนให้ดู อ่าก็จะมีหนึ่ง ที่เรียนนะคะวิชาแรกก็คือการงาน นะคะเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครูต้องตั้งกล้องเองนะคะสองเป็นวิชา งานบ้าน วันที่นักเรียนมาพบกลุ่มนะคะที่ที่โรงเรียนครูแจ้งแล้วนะคะว่าวิชานี้เราใช้สมุดเปล่าหนึ่งเล่มนะคะหนึ่งเล่มเพื่อ ใช้ในการทำงานที่ครูมอบหมาย การงานก็จะเป็นด้านหน้าแล้วก็งานบ้านจะเป็นด้านหลังนะคะแล้วก็งานที่ครูให้ไม่ต้องส่งมาในไลน์ให้นักเรียนทำใส่ใส่สมุดนะคะแล้วก็ เอามาส่งตอนเปิดเทอม อันนี้ก็คือให้นักเรียนแยกแยะคำว่าวิชาการงานนะคะกับวิชางานบ้าน จะไม่เหมือนกันแต่มันจะคล้ายกันและนักเรียนก็อาจจะจำสับสนนะคะ ดังนั้นเนี่ยครูจึงได้ให้ใช้สมุดเล่มเดียวเพื่อเวลาที่นักเรียนเปิดดู เนื้อหาของการงานกับเนื้อหาของงานบ้านเนี่ยนักเรียนก็จะได้เข้าใจว่ามันเป็นไงกันคะมันสัมพันธ์กันค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวครูมีอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งคลิปครูจะพูดถึงเรื่องที่จะสอนในวันนี้นะคะ อีกหนึ่งคลิป คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ครูอธิบาย ถึงการเรียนความแตกต่างของสองวิชานี้ แต่ว่าผู้สอนก็คือคุณครูนวรัตน์นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเรียนสองชั่วโมงในช่วงของการเรียนออนไลน์ แต่พอนักเรียนมาโรงเรียนแล้วเนี่ย นักเรียนจะได้เรียนถึงสามชั่วโมงนะคะ ก็เราจะเหลือเวลาออนไลน์อีกหนึ่งสัปดาห์ ก็คือจะพบกับครูอีกสองชั่วโมง วันอังคารกับวันพฤหัสของสัปดาห์หน้านะคะอ่ะเดี๋ยวพบกับครูอีกคลิปที่สองค่ะ